ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยานสำรวจอวกาศ Voyager วันได้ถ่ายภาพแรกของโลกและดวงจันทร์จากระยะห่าง หนึ่งจุดหก ไมล์ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มันบินผ่าน ไอ โอ ซึ่งเป็นหนึ่งในดวงจันทร์ของดาวพฤหัส และค้นพบว่าพื้นผิวของมันได้มีการเกิดภูเขาไฟ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยาน Voyager วันบินผ่านดาวเสาร์ และในปี สองพันสิบสอง มันก็ออกจากระบบสุริยะของเรา และเข้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาว ในขณะเดียวกันบนโลก ทหารอเมริกันกลุ่มหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางเขตสงครามที่อันตราย ข้าศึกสองคนเกือบจะโจมตีพวกเขาได้โดยไม่ทันตั้งตัว แต่กลุ่มทหารก็ตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่เสียงระเบิดดังขึ้นจากระยะไกล พวกเขาก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อไป พร้อมกับสังหารศัตรูทุกคนที่เข้ามาใกล้ กลุ่มทหารเดินขึ้นบันไดไปยังระเบียงด้านบน และพลซุ่มยิงก็เข้าประจำตำแหน่งเพื่อเริ่มสังหารศัตรู ส่วนสมาชิกที่เหลือกระจายกำลังกันตรวจค้นภายในอาคารเพื่อจัดการกับศัตรูทุกคนที่ขวางหน้า ชายหลายสิบคนค่อยๆล้มลงอย่างไร้ความปราณี จนกระทั่งอาคารแห่งนั้นถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น กลุ่มทหารกลับลงมาที่ถนนอีกครั้ง และเห็นเครื่องบินเจ็ตบินอยู่เหนือเมือง ขณะที่พวกเขายังคงไล่สังหารศัตรูอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อกลุ่มทหารเลี้ยวผ่านหัวมุมถนนก็พบว่ามีหน่วยของศัตรูกำลังรอพวกเขาอยู่ ทั้งกลุ่มจึงรีบเข้าโจมตีในทันที จนเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด แต่ไม่ว่าพวกเขาจะล้มศัตรูลงได้มากแค่ไหน แต่จำนวนของศัตรูก็มีมากเกินกว่าที่พวกเขาจะเอาชนะได้ ทั้งกลุ่มจึงตัดสินใจล่าถอย อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เริ่มถอนกำลังออกมา ก็มีทหารนายหนึ่งถูกยิง โรดี้จึงเข้าไปช่วยพยุงเขา ไม่มีใครหยุดยิงเลยแม้แต่คนเดียว ขณะที่วิ่งหนี พวกเขาต้องคอยหาที่กำบังตามทาง และยิงตอบโต้เพื่อสังหารศัตรู โรดี้อยากจะช่วยทำแผลให้กับเพื่อน แต่เขาก็ถูกบังคับให้ต้องยิงต่อไปเพื่อป้องกันตัวเอง ในตอนที่โรดี้กลับไปตรวจดูบาดแผลอีกครั้ง ทหารคนนั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ในขณะเดียวกันศัตรูอีกกลุ่มก็กำลังบุกเข้ามา ทีมของโรดี้ที่ติดอยู่บนถนนจึงใช้วิทยุเพื่อขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นพื้นที่โดยรอบก็มืดลง และแสงสีแดงก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางกลุ่มเมฆหนาทึบบนท้องฟ้า ทั้งสองฝ่ายต่างจ้องมองมันด้วยความตกตะลึง และแสงนั้นก็เผยให้เห็นเครื่องจักรลึกลับที่ยิงลำแสงออกมาเพียงครั้งเดียวก็สามารถสังหารศัตรูทั้งหมดได้ในพริบตา จากนั้นแสงก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและชาร์จพลังอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนจะปล่อยกระแสไฟฟ้าจำนวนมหาศาลออกมา สายฟ้าฟาดใส่กลุ่มทหารอเมริกันและลากพวกเขาเข้าไปในเครื่องจักร ซึ่งมีเอเลี่ยนคอยควบคุมตัวทหารเอาไว้เพื่อเตรียมนำพวกเขาไปทำการทดลองบางอย่าง เหล่าทหารมองเห็นภาพในอดีตของตัวเองแวบขึ้นมาในฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะหมดสติไป เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนต่างก็ถูกแช่แข็งอยู่ภายในอุปกรณ์ประหลาดชนิดหนึ่ง แต่จู่ๆเครื่องจักรก็หยุดทำงาน เหล่าทหารจึงตื่นขึ้นและถูกปล่อยตัวออกมา พวกเขาต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นตัว พร้อมกับอาเจียนเอาของเหลวทั้งหมดที่อยู่ในปอดออกมา แจ็คจำได้ว่านั่นก็คือเรซินที่ใช้สำหรับในภาวะหยุดนิ่ง ซึ่งควรจะละลายได้อย่างรวดเร็ว แต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงมีความรู้นั้นได้ ทุกคนไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ที่ไหน และสงสัยว่า บางทีอาจถูกชาวรัสเซียหรือจีนลักพาตัวมา แต่ตัวหนังสือบนเครื่องจักรเหล่านั้นกลับไม่ดูเหมือนของที่มาจากโลกเลยแม้แต่น้อย เรเยสได้พบกับแผ่นป้ายที่มีชื่อของพวกเขา และระบุหน่วยที่สังกัดอยู่ แต่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงรู้จักสิ่งเหล่านั้น อาวุธปืนของทุกคนถูกเติมกระสุนจนเต็ม และสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาจำได้ก็คือการยิงปะทะที่กลางถนน ตามมาด้วยสายฟ้าฟาด เคลลี่ซึ่งเป็นหัวหน้าทีม จึงบอกให้ทุกคนควรรีบออกเดินทาง ก่อนที่คนที่ลักพาตัวพวกเขามาจะตามตัวเจอ ที่ปลายสุดของทางเดิน มีประตูขนาดใหญ่รูปวงกลมอยู่ แต่เมื่อลองกดปุ่มกลับไม่สามารถเปิดมันได้ เหล่าทหารจึงช่วยกันเปิดประตูด้วยมือ เมื่อเดินต่อไปตามทางเดินอีกเส้น พวกเขาก็พบกับประตูอีกบานที่หลุดออกมาจากรางจนบิดเบี้ยว โรดี้สังเกตเห็นช่องระบายอากาศบนผนัง จึงได้ส่งเรเยสเข้าไปตรวจสอบ เรเยสคาบไฟฉายไว้ในปาก แล้วคลานเข้าไปในนั้น เขาพบว่ามีหลายเส้นทางให้เลือก เรเยสจึงเลือกเส้นทางเดียวที่ยังมีแสงสว่างเหลืออยู่ สุดท้ายเขาก็พบกับช่องที่เปิดอยู่อีกจุดหนึ่ง พอออกไปที่อีกด้านของช่องระบายอากาศ เรเยสก็แจ้งข่าวกับเพื่อนร่วมทีม และคนอื่นๆ ก็พากันตามเขาเข้าไป เมื่อมองดูประตูจากด้านนี้จะเห็นว่ามีรอยไหม้อย่างหนักและร่องรอยการกระแทก เหมือนว่ามีใครใช้ความพยายามอย่างมากที่จะพังเข้าไปข้างใน ที่นี่ดูคล้ายกับเขาวงกตและเนชก็คิดว่าพวกเขาอาจจะอยู่ในเรือนจำลับใต้น้ำทันใดนั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงประหลาดบางอย่าง จึงตัดสินใจเดินหน้าต่อเพื่อสืบหาความจริง ในทางเดินถัดไป พวกเขาพบคราบเลือดเป็นทางยาวบนพื้น นอกจากนี้ยังมีแคลมป์ติดอยู่บนผนัง ที่แสดงให้เห็นว่าระบบไฟฟ้านั้นขัดข้อง ซึ่งหมายความว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะใกล้พังเต็มทีแล้ว และนั่นก็อธิบายได้ว่าทำไมเครื่องจักรถึงหยุดทำงาน และปล่อยตัวพวกเขาออกมา ห้องถัดไปมีหมอกหนาปกคลุมทั่วห้อง จากนั้นจู่ๆก็มีเลือดหยดลงบนใบหน้าของเรเยส เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมอง เรเยสก็ได้พบกับศพมากมาย ที่แขวนห้อยหัวอยู่ และศพทั้งหมดนั้นล้วนไม่มีศีรษะ เคลลี่พากิฟและเรเยสไปยังห้องถัดไป ซึ่งมีร่างที่ถูกชำแหละแขวนอยู่เหนือโต๊ะประหลาดตัวหนึ่ง ที่นั่นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อราวี ถูกใส่กุญแจมือไว้ เธอตื่นขึ้นมา และพูดด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ทหารจึงดึงคันโยกเพื่อปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ทันใดนั้น เอเลี่ยนขนาดมหึมาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ากิฟและฟาดเขาโดยกรงเล็บขนาดใหญ่ ก่อนจะเหวี่ยงกิฟกระเด็นออกไปที่ห้องก่อนหน้านี้เนชได้พบกับอาวุธรูปร่างประหลาดชิ้นหนึ่ง ทั้งสามคนได้ยินเสียงโกลาหลที่เกิดขึ้นใกล้ๆ จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อน พร้อมกับเปิดฉากยิงในทันที กระสุนธรรมดา ดูเหมือนจะไม่สามารถทำอะไรเกราะของศัตรูได้เลย และเอเลี่ยนก็จัดการฟาดทหารทั้งสามจนล้มลงโดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เมื่อเคลลี่พยายามจะยิงมัน เอเลี่ยนก็คว้าปืนจากเขาได้อย่างรวดเร็ว แล้วจับคอเคลลี่เอาไว้ มันจ้องหน้าเขาอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเหวี่ยงเคลลี่ลงไปเช่นกัน ขณะที่เอเลี่ยนกำลังจะเข้าโจมตีแจ็ค เนสก็ส่งอาวุธประหลาดนั้นให้กับโรดี้ ซึ่งในที่สุดเขาก็สามารถเปิดใช้งานมันได้ และยิงศัตรูจนล้มลง ทหารคิดว่ามันคงตายไปแล้ว จึงเข้าไปดูใกล้ๆ แต่เอเลี่ยนกลับคำรามขึ้นมาอีกครั้งอย่างน่าตกใจ ทันใดนั้น ราวีก็พุ่งเข้ามาและยิงซ้ำใส่มันอย่างแม่นยำจนเอเลี่ยนตายไปในที่สุด หลังจากนั้นราวีก็พูดบางอย่างที่คนอื่นฟังไม่เข้าใจก่อนที่จะเดินจากไป กลุ่มทหารรีบตามเธอไป หลังจากพบว่ากิฟนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ในทางเดินถัดไป เคลลี่ทำให้ราวีตกใจ เมื่อเขาสามารถพูดภาษาของเธอได้ ในตอนนั้นเองเอเลี่ยนอีกตัวก็ปรากฏขึ้นใกล้ๆ เคลลี่จึงเปิดฉากยิงใส่มันทันทีพลางตะโกนบอกให้คนอื่นรีบหนีไป เอเลี่ยนตัวนั้นมีปืนเลเซอร์เช่นกัน และมันก็ยิงใส่ราวีจนล้มลง ไม่นานทีมอสุรกายของมันก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลัง และเปิดฉากยิงเช่นกัน เหล่าทหารรีบเข้ามาช่วยราวี และพากันวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต จากนั้นการไล่ล่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยทั้งสองฝ่ายต่างยิงตอบโต้กันตลอดทางที่เคลื่อนที่ไป เหล่าทหารสามารถหาที่กำบังได้ตรงทางเดินถัดไป และเมื่อราวีเห็นจังหวะ เธอก็ดึงคันโยกเพื่อปิดประตู เคลลี่เอามีดเสียบไว้ระหว่างประตูกับผนัง เพื่อขัดมันไม่ให้เปิดออก และบอกให้แจ็คไปกับราวีเพื่อหาทางออก ในตอนนั้นเอเลี่ยนเริ่มทุบประตูอย่างรุนแรง พวกทหารจึงได้ถอยห่างออกมา พอรู้ว่าประตูคงจะทนได้อีกไม่นาน แจ็คกับราวีพบรูที่เต็มไปด้วยสายเคเบิล พวกเขาจึงปีนเข้าไป จนไปถึงช่องระบายอากาศ เรเยสบอกให้คนอื่นตามทั้งคู่ไป ส่วนเขาจะอยู่ที่ด้านหลังเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ พอประตูเปิดออกมา เรเยสก็ยิงใส่เอเลี่ยนตัวแรกจนล้มลงทำให้ประตูปิดลงอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม อสูรกายทั้งหมดสามารถพังประตูเข้ามาได้ และตรงเข้าไปหาเขา เรเยสจึงรีบวิ่งไปที่รูนั้นเช่นกัน แต่เมื่อเขาไปถึงช่องระบายอากาศ เอเลี่ยนตัวหนึ่งกลับคว้าขาของเขาไว้ได้ แล้วดึงเรเยสกลับออกไป เอเลี่ยนตัวที่สองชะโงกหน้าเข้ามาในช่องทันที และโรดี้ก็ยิงหัวของมันจนกระจุย ในที่สุดพวกเขาก็หาทางออกจนเจอ และช่วยกันผลักคานเหล็กบางส่วนออกไป เพื่อเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง เมื่อได้ยินว่าเรเยสตายไปแล้ว แนทก็เริ่มเสียสติ เคลลี่พยายามปลอบให้เขาสงบลง ก่อนจะหันไปถามโรดี้ว่าเขารู้วิธีใช้ปืนเลเซอร์ได้อย่างไร แต่โรดี้ก็จำอะไรไม่ได้เลย แจ็คพยายามจะทำแผลให้กับราวี แต่เธอก็ยืนยันว่าตัวเองสบายดี คำพูดของราวีถูกแปลโดยเคลลี่ ทั้งที่เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงรู้ภาษารัสเซีย เคลลี่ลองถามคำถามกับเธอ และราวีก็เรียกพวกผู้ชายว่าผู้หลับไหล ก่อนจะยืนยันว่าอสูรกายพวกนั้นคือเอเลี่ยนจริงๆ หลังจากที่ราวีอธิบายว่าพวกเขากำลังอยู่บนยานอวกาศ เธอก็เปิดเผยว่าจริงๆ แล้วเธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ และบอกให้ทุกคนรีบหนีไปยังที่ปลอดภัย แนชยังคงตื่นตระหนกไม่หยุดจนโรดี้ต้องขู่เพื่อให้เขาเงียบ ราวีจึงขัดจังหวะขึ้นมา และเตือนให้ทุกคนรีบเดินทางกันต่อ ในขณะเดียวกัน เรเยสก็ถูกเอเลี่ยนทรมาน จนร่างกายแหลกเหลว พวกมันใช้เครื่องมือบางอย่าง เพื่อส่องดูความทรงจำของเขา และเรียนรู้ทุกสิ่งที่ทีมของเขารู้ หลังจากได้เห็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำนั้น เอเลี่ยนก็มาถึงประตูที่บิดเบี้ยว และเปิดใช้งานอุปกรณ์บางอย่างที่ติดอยู่บนสนับมือของมันที่ทางเดินร็อบบี้อธิบายว่าเอเลี่ยนตัวที่มีแผลเป็นคือผู้นำของพวกมัน และมีอสูรกายอีกนับสิบตัวที่คอยปกป้อง เธอยังเผยอีกว่ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวติดตั้งอยู่ และเป้าหมายของเอเลี่ยนพวกนี้ก็คืออาหาร เมื่อพวกเขาเข้าไปยังห้องถัดไป ก็พบว่าตัวเองอยู่บนสะพานที่พาดผ่านเหวลึก และรายล้อมไปด้วยแสงไฟนับพันดวง พอแจ็คมองดูใกล้ๆ ก็พบว่านั่นไม่ใช่หลอดไฟ แต่เป็นแคปซูลที่มีร่างคนอยู่ข้างใน ราวีเรียกพวกเขาว่าผู้หลับไหล และย้ำว่าทุกคนควรจะรีบเดินทางต่อในทันที พวกเขาหยุดพักกันที่ทางเดินถัดไป เพื่อให้เคลลี่เปลี่ยนผ้าพันแผลให้กับราวีอีกครั้ง ระหว่างนั้นก็พูดคุยกันถึงชีวิตก่อนเกิดสงคราม เคลลี่เล่าว่าเขาเคยเป็นพ่อที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้ว แนชนั้นเริ่มสงสัยว่าพวกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจไม่ใช่เอเลี่ยน แต่เป็นปีศาจและพวกเขาอาจกำลังอยู่ในช่วงเวลาของวันพิพากษาตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์ไบเบิล ไม่กี่นาทีต่อมา ทีมก็พบกับโรงเก็บเครื่องบินที่เต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์ ราวีอธิบายว่าภายในนั้นคือสิ่งของทั้งหมดที่เอเลี่ยนขโมยมาจากโลก โรดี้รู้สึกแปลกใจที่เอเลี่ยนยังไม่ทำการโจมตี และตั้งสมมติฐานว่าพวกมันอาจกำลังล่วงหน้าไปดักรอพวกเขาอยู่ เคลลี่เห็นด้วย และประกาศว่าพวกเขาจะต่อสู้ โดยไม่สนใจคำเตือนของราวีที่บอกว่านั่นเป็นความคิดที่แย่มาก แจ็คอาสาเป็นตัวล่อให้ โดยเดินไปยังทางเดิน ก่อนจะเริ่มร้องเพลงขึ้นมา พอเอเลี่ยนได้ยินเสียงก็รีบตามมาในทันที และแจ็คก็เปิดฉากยิงอย่างรวดเร็ว หลังจากยิงไปได้ไม่กี่นัดเพื่อดึงความสนใจ แจ็คก็เริ่มวิ่งหนี เอเลี่ยนจึงไล่ตามเขาไป พลางยิงปืนเลเซอร์ออกมาไม่หยุด แม้จะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้มากนัก แต่ก็ทำให้พวกมันโกรธและไล่ตามเขามาไม่เลิก ในที่สุดแจ็คก็มาถึงโรงเก็บเครื่องบิน เขายังคงยั่วโมโห พวกเอเลี่ยนให้ไล่ตามมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมาถึงที่ทางตัน แนชที่อยู่ในจุดซุ่มยิง จัดการกับเอเลี่ยนตัวหนึ่งไปได้ในทันที จากนั้นสมาชิกคนอื่นๆ ก็ล้อมศัตรูเอาไว้ และเปิดฉากยิงพร้อมกัน สุดท้าย พวกเขาก็สามารถจัดการกับพวกมันจนหมด หลังจากนั้นราวีก็พูดขึ้นมาว่าทุกอย่างมันดูง่ายเกินไป และเธอกลัวว่ามันอาจจะเป็นกับดักทันใดนั้นเอง หน่วยเอเลี่ยนอีกชุดก็ปรากฏตัวขึ้นในโรงเก็บเครื่องบิน ทั้งทีมจึงรีบเปิดฉากยิงในทันที แต่พวกเขาก็ไม่สามารถยิงเข้าเป้าได้เลย เพราะคราวนี้พวกเอเลี่ยนได้พกโล่ที่แข็งแกร่งมากมาด้วย ทุกคนเริ่มวิ่งหนี และแนชก็กระโดดข้ามจากตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งไปยังอีกตู้ จนในที่สุดเขาก็กลับมารวมตัวกับทีมได้สำเร็จ ทุกคนพากันวิ่งไปยังประตูให้เร็วที่สุด แต่โชคร้ายที่แจ็คถูกยิงเข้าที่หลัง และเสียชีวิตในทันที แนชที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า จึงกรีดร้องออกมาก่อนจะยิงหัวศัตรูที่ฆ่าแจ็คเพื่อแก้แค้น ผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนวิ่งออกจากโรงเก็บเครื่องบิน และเข้าไปในทางเดิน ก่อนจะหาที่กำบังและยิงตอบโต้ จนกระทั่งราวีพบคันโยกที่ใช้ปิดประตู แต่แล้วก็มีเอเลี่ยนกลุ่มหนึ่งกำลังบุกเข้ามาจากฝั่งตรงข้ามเช่นกันทำให้ทั้งทีมต้องหลบหนีออกไปทางช่องเปิดบนผนัง พวกเขาลื่นไถลลงไปตามอุโมงค์และตกลงมายังแอ่งน้ำที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกและซากเนื้อเน่า มันส่งกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง จนบางคนถึงกับอาเจียนออกมา พอแนทเริ่มจะเสียสติ เคลลี่ก็พยายามทำให้เขาสงบลง แต่แล้วบทสนทนาก็ถูกขัดจังหวะโดยเสียงที่ดังมาจากด้านบน ราวีเงยหน้าขึ้นมอง และต้องตกใจเมื่อเห็นอัญญาแม่ของเธอ ซึ่งกำลังรีบโยนเชือกลงมาให้ ราวีปีนขึ้นไปหาเธอในทันที และทั้งสองก็โผกอดกันด้วยความดีใจ เหล่าทหารจึงใช้เชือกเส้นนั้นปีนตามกันขึ้นมา และเคลลี่ก็สังเกตเห็นเครื่องแบบของอัญญา ซึ่งบ่งบอกว่าเธอเป็นทหารของรัสเซีย อัญญานำทางทุกคนไปตามทางเดิน โดยคอยระมัดระวังไม่ให้ใครเข้าใกล้เซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ตามผนัง เธอพาพวกเขาไปยังช่องเปิดที่พื้น แล้วนำทางทุกคนลงไปยังชั้นใต้ดิน และอัญญาก็รีบล็อกประตูในทันที ผนังทุกด้านในห้องนั้นถูกตกแต่งด้วยงานศิลปะ เคลลี่เล่าว่าทีมของเขาฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร และอัญญาก็อธิบายว่าสถานที่แห่งนั้นเคยเป็นห้องเก็บของรางวัลที่พวกเขา สามารถหลบหนีออกมาได้ก็เป็นเพราะเครื่องจักรเกิดขัดข้องเธอจำไม่ได้แล้วว่าถูกลักพาตัวมานานแค่ไหนแต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่นี่มาแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทหารทุกคนจึงตระหนักได้ทันทีว่าราวีนั้นเกิดและโตบนยานลำนี้จากนั้นอัญญาก็เปิดเผยว่าได้มีการรุกรานเกิดขึ้นเดิมทียาน Voyager วันมีแผนที่เพื่อใช้เชิญชวนเอเลี่ยนที่เป็นมิตรให้เดินทางมายังโลกแต่ปรากฏว่าสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายพวกนี้กลับเป็นคนพบมันและใช้แผนที่เป็นเครื่องมือในการรุกรานพวกมันเริ่มต้นด้วยการลักพาตัวนักวางกลยุทธ์ทางการทหารที่เก่งที่สุดในโลกแล้วเชื่อมต่ออุปกรณ์ของพวกมันเข้ากับจิตใจมนุษย์เพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรองซึ่งหมายความว่าทหารพวกนี้ก็ถูกแช่แข็งในเครื่องจักรมานานหลายสิบปีเช่นกันฝันร้ายประหลาดทั้งหมดที่พวกเขาเคยเห็นแท้จริงแล้วเป็นเกมสงครามที่เอเลี่ยนสร้างขึ้นเพื่อศึกษาว่ามนุษย์นั้นต่อสู้อย่างไรสิ่งนี้ทำให้พวกมันสามารถบดขยี้โลกได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์การเชื่อมต่อทางจิตทำงานได้ทั้งสองทางซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมทหารเหล่านี้ถึงได้เรียนรู้อะไรบางอย่างกลับมาโดยอัญญาเรียกสิ่งนี้ว่าของขวัญยานลำนี้กำลังขนของที่ยึดมาได้จากสงครามกลับไปยังดาวของเอเลี่ยนและก็เป็นพ่อของราวีที่เป็นคนทำลายเครื่องปฏิกรณ์จนทำให้ระบบเครื่องจักรต่างๆล้มเหลวปกติแล้วอัญญาไม่เคยเปิดเผยข้อมูลใดๆให้กับผู้หลับไหลมาก่อนนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอสามารถเอาตัวรอดมาได้นานขนาดนี้แต่ในภารกิจลอบทำลายครั้งล่าสุดทีมของเธอทั้งหมดได้เสียชีวิตไปและตอนนี้เธอก็จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากกลุ่มทหารพรสวรรค์ของอัญญาคือความสามารถในการได้ยินเสียงของเอเลี่ยนจากระยะไกลและเข้าใจสิ่งที่พวกมันพูดและเธอรู้ว่าตอนนี้พวกมันกำลังพยายามซ่อมแซมสถานีสื่อสารอยู่หากพวกเอเลี่ยนสามารถติดต่อกับดาวบ้านเกิดของตัวเองได้ก็จะมีเอเลี่ยนยกพลตามมาอีกมากมายดังนั้นพวกเขาต้องหยุดยั้งมันให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปทหารนั้นหยุดพักกันชั่วคราวและแนชก็พูดขึ้นมาว่าพวกเขาคงไม่มีวันได้กลับบ้านอีกแล้วจากนั้นเคลลี่ก็หยิบรูปถ่ายของลูกสาวขึ้นมาดูและตระหนักได้ว่าถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีอายุประมาณสี่สิบปีแล้วซึ่งทำให้โรดี้เองก็คิดถึงลูกๆของเขาเช่นกันทุกคนจึงตัดสินใจต่อสู้และเริ่มวางแผนการร่วมกับอัญญาพวกเขาคาดว่าตอนนี้น่าจะมีเหล่าเอเลี่ยนอยู่ประมาณสองโหลและศูนย์ควบคุมหลักซึ่งเป็นจุดที่แข็งแกร่งที่สุดก็อยู่บนดาดฟ้าชั้นบนโดยช่องระบายอากาศสามารถพาไปถึงจุดนั้นได้แม้ว่าพวกเอเลี่ยนจะสามารถตรวจจับพวกเขาได้ทันทีก็ตามโชคดีที่อัญญายังมีวัตถุระเบิดจำนวนหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ได้จากนั้นกลุ่มของพวกเขาก็คลานผ่านช่องระบายอากาศเพื่อไปยังดาดฟ้าชั้นบนโรดี้กับเคลลี่ตกลงกันว่าจะเป็นคนเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเอเลี่ยนในขณะที่เนชกับผู้หญิงจะเป็นคนติดตั้งวัตถุระเบิดอัญญายังได้มอบสนับมือที่ขโมยมาให้กับเคลลี่ด้วยซึ่งจะทำให้เขาสามารถใช้โล่เพื่อป้องกันตัวเองได้ทุกคนจึงแยกย้ายกันออกไปและทีมของเนชก็ไปถึงห้องหลักได้ในเวลาไม่นานพวกเขาสังเกตการยามของเอเลี่ยนจากบนระเบียงที่อีกทางเดินหนึ่งเคลลี่กับโรดี้พบกับเซ็นเซอร์ที่เปื้อนเลือดอยู่ไม่นานนักเอเลี่ยนก็ได้รับสัญญาณแจ้งเตือนผ่านสนับมือของมันเคลลี่ถึงกับยิงเซ็นเซอร์นั้นเพื่อยั่วให้ศัตรูบุกเข้ามา ยามที่อยู่ในห้องหลักถูกเรียกตัวออกไป ทำให้ทีมของแนชสามารถออกมาจากที่ซ่อนได้ในขณะที่แนชเฝ้าระวังอยู่นั้นฝ่ายผู้หญิงก็เริ่มติดตั้งวัตถุระเบิดเคลลี่และโรดี้รีบซ่อนตัวทันทีเมื่อได้ยินเสียงยามเดินเข้ามาและรอจังหวะเหมาะๆที่จะยิงพวกมันจากด้านหลังพร้อมกันกำลังเสริมของเอเลี่ยนมาถึงอย่างรวดเร็วพร้อมกับเปิดฉากโจมตีในทันทีทำให้เคลลี่ต้องเปิดใช้งานโล่ซึ่งช่วยให้เขากับโรดี้สามารถต่อสู้ต่อไปได้เอเลี่ยนตัวหนึ่งคว้าเพื่อนร่วมทีมของมันขึ้นมาบังตัวเองแล้วบุกเข้าใส่ทำให้ทั้งสองต้องถอยหนีพวกเขาเข้าไปหลบในทางเดินอีกเส้นหนึ่งและการยิงต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไรก็ตามเอเลี่ยนตัวหนึ่งตรวจพบอะไรบางอย่างจากสนับมือของมันและสั่งให้ครึ่งหนึ่งของทีมมุ่งหน้าไปอีกทิศทางที่ห้องหลักอัญญาได้ยินเสียงเอเลี่ยนกำลังเข้ามาใกล้เคลลี่กับโรดี้จึงรีบตะโกนแจ้งเพื่อนๆแม้ว่าในขณะนั้นทั้งคู่ยังติดอยู่กลางวงต่อสู้ก็ตามแต่ทั้งสามคนก็ไม่มีทางที่จะหลบหนีออกมาได้เลยเมื่อเคลลี่วิ่งข้ามประตูมาได้โรดี้ก็ปิดประตูทันทีและบอกให้เขารีบไปช่วยคนอื่นในขณะที่โรดี้จะคอยถ่วงเวลาพวกเอเลี่ยนเอาไว้เองจากนั้นเขาก็เปิดฉากต่อสู้กับเอเลี่ยนอย่างสุดตัวโดยใช้ปืนเลเซอร์ยิงใส่พวกมันจนพลังงานหมดโรดี้จึงได้เปลี่ยนไปใช้ปืนธรรมดาและพุ่งเข้าไปประชิดเอเลี่ยนตัวหนึ่งซึ่งคว้าตัวเขาขึ้นมาทั้งที่โรดี้ยังมีโล่ป้องกันอยู่โรดี้ถูกฟาดกระแทกกับผนังอย่างแรงก่อนที่เอเลี่ยนจะจ้องใบหน้าของเขาอย่างใกล้ชิดโรดี้จึงใช้จังหวะนั้นหยิบระเบิดมือสองลูกโยนลงไปก่อให้เกิดแรงระเบิดมหาศาลขึ้นตรงทางเดินซึ่งฆ่าชีวิตของเขาและเอเลี่ยนทั้งหมดที่ล้อมรอบโรดี้อยู่ในทันทีอีกครึ่งหนึ่งของหน่วยเอเลี่ยนมาถึงที่ห้องหลักและมนุษย์ก็เปิดฉากยิงใส่พวกมันเพื่อสังหารเอเลี่ยนให้ได้มากที่สุดตอนแรกพวกเขาทำได้ดีแต่แล้วก็มีเอเลี่ยนที่ติดโล่ชุดใหม่เข้ามาเสริมกำลังอัญญาจึงสั่งให้ราวีรีบหนีออกไปและขอให้แนชช่วยคุ้มกันเธอเอเลี่ยนตัวใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นและเปิดฉากยิงใส่อัญญาจนเธอล้มลงราวีร้องเรียกแม่ของเธอด้วยเสียงสั่นเครือและแนชก็ต้องรีบลากราวีออกมาเมื่อเขาเห็นว่าอัญญาได้หยิบเครื่องจุดระเบิดออกมาจากนั้นระเบิดก็ถูกเปิดใช้งานแรงระเบิดที่เกิดขึ้นทำลายห้องนั้นในพริบตารวมทั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่และเอเลี่ยนทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณที่ทางเดินแนทเห็นเอเลี่ยนกลุ่มใหม่กำลังบุกเข้ามาเขาจึงรีบบอกให้ราวีซ่อนตัวในช่องจากนั้นแนชก็เริ่มตะโกนและวิ่งไปข้างหน้าเพื่อให้พวกเอเลี่ยนไล่ตามเขาแต่ไม่นานแนทก็พบกับทางตันเขาจึงเริ่มร้องเพลงเพลงเดียวกับที่แจ็คเคยร้องออกมาแนทพยายามยิงเอเลี่ยนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้และครุ่นคิดว่าเขาควรจะจุดระเบิดด้วยหรือไม่อย่างไรก็ตามแนทตัดสินใจแน่วแน่ที่จะเอาชีวิตรอดเขาจึงหยิบปืนขึ้นมาอีกครั้งและในตอนที่เสียงทั้งหมดเงียบลงราวีก็ได้ออกมาจากที่ซ่อนแต่กลับพบว่ามีเอเลี่ยนตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับเธอในขณะเดียวกันเคลลี่ก็ต้องตกตะลึงเมื่อไปพบกับห้องที่เต็มไปด้วยมนุษย์ซึ่งถูกขังอยู่ในกรงและร้องขอความช่วยเหลือแต่ทันทีที่เคลลี่หันกลับไปเอเลี่ยนตัวหนึ่งก็เข้ามาทำร้ายจนเขาสลบไปเคลลี่ฝันเห็นลูกสาวของตัวเองกำลังมีความสุขอยู่บนโลกก่อนที่เอเลี่ยนจะโผล่ออกมาและลักพาตัวเธอไปเช่นกันเมื่อเคลลี่ฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองอยู่ในกรงขังและราวีก็อยู่ในกรงข้างๆเธอจำเป็นต้องบอกเขาว่า คนอื่นๆ ถูกจัดการไปหมดแล้ว จากนั้นเอเลี่ยนก็เดินเข้ามาในห้อง มันคว้าคอเคลลี่และกระแทกเขาเข้ากับผนัง จากนั้นก็ลากเคลลี่ไปตามทางเดิน จนไปถึงโต๊ะประหลาดที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ ก่อนจะแขวนเขาไว้ในท่ากลับหัว เอเลี่ยนหยิบใบมีดขึ้นมา และเตรียมจะลงมือ ในจังหวะนั้นเอง มันก็เห็นแนชที่ซ่อนตัวอยู่ในโต๊ะ และจากการยิงเข้าไปที่ศีรษะเพียงนัดเดียว แนชก็สามารถฆ่าเอเลี่ยนตัวนั้นได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เคลื่อนตัวไปตามทางเดิน และจัดการกับเอเลี่ยนทุกตัวที่เข้ามาใกล้ พวกเขาไปถึงบริเวณกรงขัง และเคลลี่ก็ปล่อยตัวนักโทษออกมา ในตอนนั้นเอง อสูรกายชุดใหม่ก็เตรียมจะบุกเข้ามา แนชจึงเปิดฉากยิงด้วยปืนเลเซอร์ หลังจากนักโทษทั้งหมดหลุดออกมาได้ ทหารก็รีบปิดประตู และพาราวีหนีไปด้วยกัน ไม่นาน เอเลี่ยนก็ตามมาทันทำให้ทั้ง สาม คนต้องหลบอยู่หลังกำแพง และยิงตอบโต้กลับไป ฝ่ายมนุษย์เริ่มมีกระสุนเหลือน้อยเต็มที แนชจึงถอดเข็มขัดที่ติดระเบิดโยนออกไป และเคลลี่ก็รีบปิดประตูเพื่อป้องกันแรงระเบิดที่เกิดขึ้น ขณะที่แนชกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะ ใบมีดก็แทงเข้าที่กลางลำตัวของเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ผู้นำของเอเลี่ยนได้เดินเข้ามาในห้อง เคลลี่จึงรีบบอกให้ราวีหนีไป พร้อมกับพยายามยั่วเอเลี่ยนตัวนั้นเพื่อดึงความสนใจของมันไว้ เคลลี่หยิบใบมีดขึ้นมา แล้วเริ่มต่อสู้กับศัตรู ซึ่งโจมตีใส่เขาไม่หยุดอย่างหนักหน่วง เอเลี่ยนถึงกับเหวี่ยงเคลลี่ไปกระแทกกับเพดานก่อนจะขว้างอาวุธใส่เขา แต่เคลลี่ก็สามารถหลบมันไปได้อย่างฉิวเฉียด จากนั้นเอเลี่ยนก็เปิดใช้งานโล่แล้วโจมตีใส่เคลลี่อีกระลอกหนึ่ง หลังจากถูกฟาดไปอีกหลายครั้ง เอเลี่ยนก็คว้าดาบของมันขึ้นมา และพุ่งเข้าใส่เคลลี่ ทหารหนุ่มรอจังหวะจนกระทั่งสัตว์ประหลาดเดินข้ามธรณีประตู จากนั้นก็รีบปิดประตูหนีบมันเอาไว้จนตาย ไม่กี่วินาทีต่อมา เคลลี่ก็กลับมาพบกับราวีอีกครั้ง ซึ่งเธอยังคงกลัวเกินกว่าจะออกไปข้างนอกได้ เคลลี่จึงได้ก้าวออกไปก่อน และราวีก็ตามเขาออกไป จากนั้นทั้งสองก็พบว่าพวกเขากำลังอยู่บนโลกที่ตอนนี้ได้กลายสภาพเป็นดินแดนรกร้างไปแล้ว จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ